สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ อยู่กับผมในช่องบรรเจิดเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการจัดกระเป๋าไปนะครับสำหรับคนที่เตรียมพร้อมที่จะบินแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีนะครับตัวอย่างในการสัมภาษณ์นะครับ มาให้พี่ๆนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ผมที่จะเข้าสัมภาษณ์นะครับ ถามอะไรบ้างนะครับ ผมยกตัวอย่างเลยนะครับ ข้อ1นะครับ คุณเคยไปทำงานที่ต่างประเทศไหมนะครับผม พี่น้องก็สามารถตอบไปได้เลยนะครับ ว่าเคยหรือไม่เคยนะครับ แล้วแต่เลยนะครับ ข้อ2นะครับ เงินเดือนขั้นต่ำที่ประเทศอิสราเอลนะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ ก็พี่น้องก็สามารถเข้าไปดูในคลิปที่แล้วของผมได้นะครับ เพราะว่าผมได้ให้ข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อ3ครอบครัวรู้เรื่องที่จะไปทำงานต่างประเทศไหม และครอบครัวเขาสนับสนุนเราไหมครับผม เราก็ตอบไปเลยนะครับว่า พ่อแม่รู้เรื่องนะครับ แล้วก็สนับสนุนเราเป็นอย่างดีนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อ4นะครับ ถ้ามีปัญหากับนายจ้างนะครับ เราควรทำอย่างไรนะครับ ตอบไปเลยนะครับ ผมว่าต้องติดต่อล่ามนะครับ หรือนะผู้ที่ดูแลเรานะครับ ข้อต่อไปข้อ5นะครับ ไปทำงานต่างประเทศนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ คืออะไรบ้างนะครับ เราต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ ก็ตอบนะครับ เตรียมตัวเตรียมใจนะครับขยันอดทนนะครับ แล้วก็ทุนทรัพย์นะครับ ประมาณนี้ต้องมีทุน <laughs> ข้อต่อไปข้อ6นะครับ ระยะเวลาจ้างงานเท่าไหร่นะครับ ขึ้นทะเบียนต้องไม่เกินกี่วันนะครับ ตอบนะครับ ระยะเวลาจ้างงานครั้งที่1นะครับ2ปี ครั้งที่2นะครับ3ปีกับอีก3เดือนนะครับ รวมกันเป็น5ปี3เดือนนะครับ ส่วนการขึ้นทะเบียนนะครับ ต้องขึ้นทะเบียนไม่เกิน90วันนะครับ ข้อ7นะครับ เขาสามารถหักค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ ตอบนะครับ ก็จะมีค่าน้ำค่าไฟนะครับ ค่าภาษีแล้วก็ค่าที่พักนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนข้อที่8นะครับ งานที่อิสราเอลมีกี่ประเภทนะครับ ตอบเลยนะครับว่ามี3ประเภทครับผมก็จะมีเกษตร สวน ประมง และก็ฟาร์มปศุสัตว์นะครับ3ประเภท ข้อต่อไปข้อ9นะครับ ทำไมจึงอยากไปทำงานที่อิสราเอลนะครับผมอันนี้ก็ แล้วแต่พี่น้องเลยนะครับว่าเรามีเป้าหมายอย่างไรแล้วก็ตอบไปเลยนะครับ ข้อ10นะครับ หน่วยงานที่ต้องติดต่อ ขอความช่วยเหลือยกเว้นสถานทูตคืออะไรนะครับ ตอบนะครับผม โครงการ TIC กรมแรงงานนะครับ แล้วก็ล่ามหรือเจ้าหน้าที่ที่คอยประสานงานนะครับ และก็บริษัทที่คอยดูแลเรานะครับ ก็สามารถโทรไปขอความช่วยเหลือหรือเรียกร้องได้นะครับ ข้อต่อไปข้อ 11 นะครับ หากเกิดปัญหาระหว่างทำงานคุณสามารถแจ้ง หรือติดต่อสอบถามใครเป็นอันดับแรกนะครับ ตอบนะครับ ติดต่อล่ามหรือนายจ้างของเรานะครับ ข้อต่อไปข้อ 12 นะครับ อยู่บ้านคุณทำงานอะไรนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องเลยนะครับ ว่าเราทำงานอะไร ไม่จำเป็นจะต้องเป็นงานเกษตรอย่างเดียวนะครับ ข้อต่อไปข้อ 13 นะครับ เงินสิทธิประโยชน์ที่แรงงานพึงได้รับมีอะไรบ้างนะครับ เงินสิทธิประโยชน์ ตอบนะครับผม 1 เงินปีซูอิมนะครับ หรือนะครับเงินชดเชยนะครับ ชดเชยเลิกสัญญาจ้างนะครับ และชดเชยตามกฎหมายนะครับ ที่ว่าเราอยู่ครบสัญญาจ้างนะครับ ข้อ 2 นะครับ เงินค่าธรรมเนียมบางส่วนนะครับ จากบริษัทจัดหางานที่ร่วมโครงการ TIC นะครับ ในกรณีที่เราทำงานไม่เกิน 36 เดือน และกลับไทยอย่างถาวรนะครับ ประมาณนี้นะครับคำถามที่ผมได้ยกตัวอย่างมาคร่าวๆอาจจะ ทางเจ้าหน้าที่อาจจะมีมากหรือมีน้อยนะครับ ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่นั้นๆนะครับผม ก็ขอให้พี่น้องที่เข้าสัมภาษณ์นะครับ สัมภาษณ์ผ่านแล้วก็ตรวจโรคผ่านไปด้วยดีนะครับผมแล้วก็มาสู้งานที่อิสราเอลด้วยกันนะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ขอบคุณครับ